สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Next Chapter Just ครับ ผมอยากให้คุณลองนึกภาพตามนะครับ คุณกำลังยืนอยู่ในห้องจัดเลี้ยงขนาดใหญ่ แสงไฟสลัว เสียงพูดคุยจอแจดังกระหึ่ม ทุกคนดูเหมือนจะรู้จักกันกำลังหัวเราะและแลกเปลี่ยนนามบัตรกันอย่างคล่องแคล่ว แต่คุณกลับยืนอยู่คนเดียวที่มุมห้อง มือข้างหนึ่งถือแก้วเครื่องดื่มเย็นชืด อีกข้างแอบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาไถหน้าจอ แสร้งทำเป็นว่ากำลังยุ่ง ในใจของคุณคือสนามรบครับ เสียงหนึ่งบอกว่าเราต้องเข้าไปคุยกับใครสักคนสิ นี่คืองาน networking นะ แต่อีกเสียงที่ดังกว่ากลับกรีดร้องว่า ฉันจะเข้าไปพูดอะไรดี ทุกคนดูมีกลุ่มของตัวเองหมดแล้ว ถ้าเข้าไปแล้วไม่มีใครคุยด้วยล่ะ น่าอายจะตาย ความรู้สึกอึดอัด ประหม่าและหมดพลังในสถานการณ์ทางสังคมเช่นนี้ คือฝันร้ายที่ชาว introvert และคนขี้อายทุกคนต่างคุ้นเคยกันอย่างดี เราถูกสอนมาตลอดว่าการจะประสบความสำเร็จ เราต้องเก่งในการสร้างคอนเน็กชันแต่ภาพของการสร้างคอนเน็กชันที่เราเห็น มักจะเป็นภาพของชาว extrovert คือการเป็นผีเสื้อสังคม ที่สามารถบินไปคุยกับทุกคนได้อย่างง่ายดาย การมี small talk ที่ไม่มีที่สิ้นสุด และการเป็นดาวเด่นของงาน เมื่อเราทำแบบนั้นไม่ได้ เราจึงสรุปเอาเองว่า ฉันคงไม่เหมาะกับการสร้างคอนเน็กชันแล้วเราก็หลีกเลี่ยงมัน ซึ่งเท่ากับว่าเรากำลังปิดประตู ใส่โอกาสดีๆ ในชีวิตและอาชีพไปอย่างน่าเสียดายครับ แต่วันนี้เราจะมาฉีกตำราการสร้างคอนเน็กชันฉบับ extrovert ทิ้งไปครับ เราจะมาเขียนกฎขึ้นมาใหม่ กฎที่ไม่ได้บังคับให้คุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวตน แต่จะสอนให้คุณใช้ธรรมชาติความเป็น introvert ของคุณ ให้กลายเป็นพลังพิเศษที่ทรงพลังที่สุด เราจะมาเจาะลึกถึง สี่ กลยุทธ์ ที่จะเปลี่ยนการสร้างคอนเน็กชันจากการแสดงละครที่น่าอึดอัด ให้เป็นการสนทนาที่มีความหมายอย่างแท้จริง เราจะเรียนรู้วิธีการเปลี่ยนจากเป้าหมายที่จะคุยกับทุกคน มาเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับไม่กี่คน นี่คือคู่มือการสร้างคอนเน็กชันที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อทำให้คุณเหนื่อย แต่เพื่อให้คุณเติมเต็ม ถ้าคุณพร้อมที่จะหยุดฝืนตัวเอง และเริ่มต้นสร้างความสัมพันธ์ในแบบที่เป็นคุณที่สุด เพื่อเปิดประตูสู่บทถัดไปของชีวิตที่กว้างขวางขึ้น มาร่วมเดินทางนี้ไปพร้อมๆกันครับ กลยุทธ์แรกคือการปฏิวัติเป้าหมายของการสร้างคอนเน็กชันของคุณใหม่ทั้งหมด ความเชื่อแบบเก่าที่สร้างความกดดัน ฉันต้องพยายามคุยกับคนให้ได้เยอะที่สุด ฉันต้องเก็บนามบัตรให้ได้มากที่สุด เป้าหมายนี้คือยาพิษสำหรับชาว introvert เพราะมันบังคับให้เราต้องใช้พลังงานไปกับการมีปฏิสัมพันธ์สั้นๆ แบบผิวเผินนับครั้งไม่ถ้วน ซึ่งเป็นสิ่งที่สูบพลังงานของเรามากที่สุด และทำให้เราหมดแรงภายใน สามสิบ นาทีแรกครับ กลยุทธ์ใหม่ที่ปลดปล่อย เป้าหมายของฉันในวันนี้ คือการได้มีบทสนทนาที่มีความหมายกับคนเพียงหนึ่งหรือสองคนเท่านั้น จิตวิทยาเบื้องหลัง introvert เติมพลังจากความลึกซึ้ง เราไม่ได้พลังงานจากการมีปฏิสัมพันธ์เยอะๆ แต่เราได้รับพลังงานจากการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้งและมีความหมาย การสนทนาแบบหนึ่งต่อหนึ่งในหัวข้อที่น่าสนใจ ไม่ได้ทำให้เราเหนื่อย แต่กลับเติมเต็มเรา พลังแห่งความสัมพันธ์ที่แท้จริง ในระยะยาว คอนเน็กชันที่มีประโยชน์ที่สุด ไม่ใช่คนที่คุณคุยด้วย สอง นาที แล้วแลกนามบัตร แต่เป็นคนที่คุณได้สร้างความไว้วางใจ และความสัมพันธ์ที่แท้จริงด้วย เพื่อนร่วมงานหนึ่งคนที่คุณสามารถโทรศัพท์ไปขอคำปรึกษาที่จริงใจได้ มีค่ามากกว่านามบัตร ร้อย ใบในลิ้นชักครับ เวิร์กช็อปการเปลี่ยนเป้าหมาย หนึ่ง. กำหนดภารกิจที่ทำได้จริง ก่อนที่คุณจะเดินเข้างาน ให้คุณตั้งเป้าหมายที่เล็กและจัดการได้ให้กับตัวเอง ภารกิจของฉันในคืนนี้ คือการได้มีบทสนทนาที่น่าสนใจกับคนใหม่หนึ่งคนเท่านั้น การมีเป้าหมายที่ชัดเจนและทำได้จริง จะช่วยลดความรู้สึกท่วมท้นลงอย่างมหาศาลครับ คุณไม่ต้องคุยกับทุกคน คุณแค่ต้องหาคนคนนั้น สอง. ให้รางวัลกับตัวเองเมื่อทำสำเร็จ ให้อนุญาตให้ตัวเองกลับบ้านได้เลยครับ หลังจากที่คุณทำภารกิจสำเร็จแล้ว นี่คือตัวเปลี่ยนเกมครับ เมื่อคุณได้มีบทสนทนาที่ดีกับคนหนึ่งคนแล้ว คุณไม่จำเป็นต้องฝืนอยู่ต่อจนจบงาน การให้ทางออกกับตัวเอง จะทำให้การไปร่วมงานครั้งต่อไปน่ากลัวน้อยลง สาม. นิยามคำว่าบทสนทนาที่มีความหมายใหม่ครับ มันไม่จำเป็นต้องเป็นการสนทนาปรัชญาที่ลึกซึ้ง มันอาจจะแค่ได้หัวเราะกับเรื่องตลกเรื่องเดียวกัน การได้แลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับหนังสือหรือภาพยนตร์ที่ชอบ หรือการได้รับฟังเรื่องราวความท้าทายของใครสักคนด้วยความตั้งใจ เมื่อคุณเปลี่ยนเป้าหมายจากการเก็บสะสม มาเป็นการเชื่อมต่อ การสร้างคอนเน t ชันจะเปลี่ยนจากภาระหน้าที่ ให้เป็นการผจญภัยที่น่าค้นหาครับ กลยุทธ์ที่ สอง คือการปรับเปลี่ยนบทบาทของคุณในสถานการณ์นั้นๆ ซึ่งเป็นเทคนิคทางจิตวิทยาที่ทรงพลังอย่างยิ่ง ในการลดความประหม่าของตัวเอง ความคิดแบบเก่า บทบาทแขกรับเชิญ เมื่อเราเดินเข้าไปในงาน เรามักจะสวมบทบาทเป็นแขก เราจะรู้สึกประเมิน ฉันจะเข้ากับที่นี่ได้ไหม คนอื่นจะคิดกับฉันอย่างไร เราจะรอคอย รอให้ใครสักคนเข้ามาทัก เข้ามาชวนคุย สปอตไลท์ทั้งหมดจะส่องอยู่ที่ตัวเราเอง ซึ่งยิ่งเพิ่มความประหม่าและความกังวล กลยุทธ์ใหม่ สวมบทเจ้าภาพ ให้คุณลองสวมบทบาทในจินตนาการว่า คุณคือเจ้าภาพหรือผู้จัดงานคนหนึ่ง หน้าที่ของเจ้าภาพคืออะไรครับ คือการทำให้แขกคนอื่นๆ รู้สึกสบายใจและเป็นที่ต้อนรับ จิตวิทยาเบื้องหลัง การย้ายสปอตไลท์ออกจากตัวเอง เมื่อคุณเปลี่ยนเป้าหมายจากการทำให้ตัวเองดูดี ไปเป็นการทำให้คนอื่นรู้สึกดี ความกังวลเกี่ยวกับตัวเองจะลดลงโดยอัตโนมัติ คุณจะเลิกคิดว่าฉันจะพูดอะไรดี และจะเริ่มคิดว่าฉันจะทำอะไรเพื่อช่วยให้คนคนนั้นรู้สึกสบายใจขึ้นได้บ้างเรา การมอบคุณค่าก่อน การเป็นเจ้าภาพคือการเป็นผู้ให้ก่อน ซึ่งเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นความสัมพันธ์ เวิร์กช็อปการเป็นเจ้าภาพที่ยอดเยี่ยม หนึ่ง. สแกนหาเป้าหมายของคุณ มองไปรอบๆห้อง แล้วมองหาคนที่ดูเหมือนจะรู้สึกอึดอัดเหมือนกับคุณ อาจจะเป็นคนที่ยืนอยู่คนเดียวกำลังเล่นโทรศัพท์หรือดูไม่รู้จะทำอะไร คนคนนั้นคือเป้าหมายของคุณครับ สอง. ภารกิจช่วยเหลือของคุณ เดินเข้าไปหาเขาด้วยเป้าหมายที่จะช่วยเหลือให้เขารู้สึกดีขึ้น เปิดบทสนทนาด้วยการยอมรับความรู้สึกร่วมกันครับ บทพูดตัวอย่างเช่น งานแบบนี้คนเยอะดีนะครับ บางทีก็รู้สึกท่วมท้นเหมือนกัน ผมชื่อสมชายนะครับ ไม่แน่ใจว่าคุณรู้จักใครในงานนี้เยอะไหมครับ ประโยคนี้ทรงพลังมากครับ เพราะมันยอมรับในความอึดอัด และสร้างความรู้สึกเป็นพวกเดียวกันในทันที สาม. แนะนำให้รู้จักกับคนอื่น ถ้าคุณรู้จักใครในงานบ้าง แม้จะแค่คนเดียว ให้คุณลองทำหน้าที่เป็นสะพานครับ บทพูดตัวอย่างเช่น คุณสมชายครับ ผมอยากจะแนะนำให้รู้จักกับคุณสมชาย คุณสมชายเขากำลังสนใจเรื่อง X ที่คุณสมชายเชี่ยวชาญอยู่พอดีเลยครับ การทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยคนสองคน แต่ยังทำให้คุณดูเป็นศูนย์กลางของการเชื่อมต่ออีกด้วยครับ สี่. ถามคำถามในฐานะเจ้าภาพ เครื่องดื่มอร่อยดีนะครับ ลองชิมหรือยังครับ วันนี้เดินทางมาลำบากไหมครับ อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณสนใจ และตัดสินใจมางานนี้ครับ การสวมบทบาทเป็นเจ้าภาพคือการเปลี่ยนพลังงานของความประหม่าให้เป็นพลังงานแห่งความเมตตาและการช่วยเหลือ คุณจะลืมความกลัวของตัวเองไปครับ เพราะคุณกำลังมุ่งมั่นอยู่กับการช่วยคนอื่น และนั่นคือเสน่ห์ที่แท้จริงครับ
กลยุทธ์ที่ สาม คือการหยุดพยายามที่จะเป็น extrovert นะ หันกลับมาค้นพบและใช้อาวุธลับที่ทรงพลังที่ชาว introvert ทุกคนมีอยู่แล้วโดยธรรมชาติ ความเชื่อแบบเก่า ฉันเป็น introvert ฉันพูดไม่เก่ง ฉันสร้าง connection ไม่ได้ กลยุทธ์ใหม่ เพราะฉันเป็น introvert ฉันจึงมีพลังพิเศษ สาม อย่าง ที่ทำให้ฉันสามารถสร้าง connection ที่ลึกซึ้ง และมีความหมายได้ดีกว่าใคร พลังพิเศษที่ หนึ่ง การเป็นผู้ฟังที่ยอดเยี่ยมนะ The Super Power of Listening จุดอ่อนของ extrovert คือพวกเขาอาจจะพูดเก่ง แต่บ่อยครั้งพวกเขาไม่ได้ฟังจริง ๆ จุดแข็งของคุณ ชาว introvert โดยธรรมชาติแล้วเป็นผู้สังเกตการณ์และผู้รับฟังที่ยอดเยี่ยม นี่คือพลังพิเศษที่หายากที่สุดในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวนเวิร์กช็อปการใช้พลังนำกฎการสนทนา สาม ข้อนะที่เราเคยคุยกันไปมาใช้ หนึ่ง. ทำให้เขาเป็นดาวเด่น ใช้คำถามปลายเปิดและเทคนิคเจาะลึก สอง. เป็นกระจกเงานะ สะท้อนความรู้สึกและยอมรับในประสบการณ์ของเขา สาม. หาช่วงเวลาฉันก็ด้วย แบ่งปันเรื่องราวของคุณสั้นๆ เพื่อสร้างการเชื่อมต่อนะผลลัพธ์คือ คนเราไม่ได้จำคนที่พูดเก่งที่สุด แต่เราจะจดจำคนที่ทำให้เรารู้สึกว่าได้รับการรับฟังมากที่สุดไปตลอดกาล พลังพิเศษที่ สอง การสังเกตการณ์ที่เฉียบคมนะ The superpower of observation จุดอ่อนของ extrovert คือพวกเขาอาจจะรีบร้อนกระโจนเข้าไปในบทสนทนา โดยไม่ได้สังเกตบริบท จุดแข็งของคุณ ก่อนที่คุณจะเริ่มบทสนทนา คุณใช้เวลาในการสังเกตการณ์นะ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบอย่างมหาศาล เวิร์กช็อปการใช้พลัง ใช้เวลา ห้า นาทีแรกในงาน ในการเป็นนักสืบนะ ใครกำลังคุยกับใคร ใครดูเหมือนจะเปิดรับคนใหม่ๆ ใครที่ยืนอยู่คนเดียว สังเกตสิ่งของหรือเครื่องแต่งกายที่น่าสนใจ ที่สามารถนำมาใช้เป็นจุดเริ่มต้นบทสนทนาได้ เช่น หนังสือที่เขาถือ เข็มขัดขององค์กรนะ ผลลัพธ์คือการสังเกตการล่วงหน้า จะช่วยให้คุณสามารถเลือก และเริ่มต้นบทสนทนาได้อย่างมีกลยุทธ์ และเป็นธรรมชาติมากขึ้น พลังพิเศษที่ สาม การสามารถในการสนทนาเชิงลึก The Superpower of Deep Conversation จุดอ่อนของ extrovert คือ พวกเขาอาจจะเก่งเรื่อง small talk แต่บางครั้งก็อาจจะติดอยู่แค่ที่บทสนทนาผิวเผิน จุดแข็งของคุณ ชาว introvert เกลียด small talk แต่รักที่จะพูดคุยในเรื่องที่ลึกซึ้งและมีความหมาย เวิร์กช็อปการใช้พลังนะ เปลี่ยน small talk ให้เป็น big talk คำถามทั่วไปคือ คุณทำงานอะไรครับ คำถามต่อยอดสู่ big talk หลังจากที่เขาตอบแล้วให้ถามต่อว่า อะไรคือส่วนที่น่าสนใจที่สุดในงานของคุณครับ หรืออะไรคือความเข้าใจผิดที่คนส่วนใหญ่มักจะมีต่องานของคุณครับ ผลลัพธ์คือคุณจะสามารถนำทางบทสนทนานะ ออกจากหัวข้อที่น่าเบื่อ ไปสู่ดินแดนที่น่าตื่นเต้นและมีความหมาย ซึ่งเป็นพื้นที่ที่คุณจะฉายแสงได้อย่างเต็มที่นะจงเลิกมองว่าความเป็น introvert คือจุดอ่อน แล้วเริ่มต้นมองว่ามันคือชุดของพลังพิเศษ ที่จะทำให้คุณกลายเป็นนักสร้างคอนเน็กชันที่น่าจดจำและจริงใจที่สุด และกลยุทธ์สุดท้าย คือการออกแบบประสบการณ์การสร้างคอนเน็กชันของคุณให้ง่ายและน่ากลัวน้อยลงตั้งแต่แรก กลยุทธ์คือ อย่าเดินเข้าสู่สนามรบเพียงลำพัง และอย่าเดินเข้าทางประตูหน้าเสมอไป หนึ่ง. พลังของประตูข้างนะ the power of side entrance ปัญหาคือการเดินดุ้มๆเข้าไปกลางวงสนทนาขนาดใหญ่ คือสถานการณ์ที่น่ากลัวที่สุดสำหรับชาว introvert ทางออกคือ ให้คุณมองหากิจกรรม หรือจุดสนใจที่อยู่รอบๆของงาน ซึ่งทำหน้าที่เป็นสมอหรือประตูข้างให้กับคุณ ตัวอย่างประตูข้าง โต๊ะอาหารหรือบาร์เครื่องดื่มนะเป็นจุดที่เป็นธรรมชาติอย่างมากในการเริ่มต้นบทสนทนาแบบหนึ่งต่อหนึ่ง เครื่องดื่มนั้นดูน่าสนใจจังเลยครับ ไม่ทราบว่าคืออะไรเหรอครับ บูธแสดงผลงานหรือบอร์ดนิทรรศการ ให้คุณไปยืนอ่านหรือดู แล้วเริ่มต้นบทสนทนากับคนที่ยืนอยู่ข้างๆ เกี่ยวกับสิ่งที่พวกคุณกำลังมองอยู่ร่วมกัน ผมทึ่งกับสถิติตัวนี้มากเลยครับ หรือการเป็นอาสาสมัคร ถ้าเป็นไปได้นะ การอาสาช่วยงานเล็กๆ น้อยๆ เช่น การลงทะเบียน จะมอบบทบาทและหน้าที่ที่ชัดเจนให้กับคุณทันที มันจะเปลี่ยนคุณจากแขกผู้เคว้งคว้าง ให้กลายเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีเหตุผลในการพูดคุยกับผู้คน สอง. พลังของเพื่อนร่วมรบนะ The power of the wingman ปัญหาคือการไปร่วมงานคนเดียว สามารถเพิ่มแรงกดดัน และความรู้สึกโดดเดี่ยวได้เป็น สิบ เท่า ทางออกคือ ถ้าเป็นไปได้จงไปกับเพื่อน โดยเฉพาะเพื่อนที่เป็น extrovert ที่เข้าใจคุณ เวิร์กช็อปการใช้เพื่อนร่วมรบ วางแผนล่วงหน้า พูดคุยกับเพื่อนของคุณก่อนเริ่มงานนะ เป้าหมายคือ วันนี้ฉันอยากจะลองคุยกับคนใหม่ๆ สักสองสามคนนะ ถ้าเห็นฉันยืนอยู่คนเดียวนานๆ ช่วยเข้ามาหน่อย สัญญาณลับ ถ้าฉันรู้สึกว่าแบตหมด หรืออยากจะออกจากวงสนทนา ฉันจะทำสัญญาณลับ แล้วช่วยฉันออกมาหน่อย ให้เพื่อนเป็นสะพานนะ เพื่อนที่เป็น extrovert ของคุณ สามารถทำหน้าที่เป็นสะพานที่ยอดเยี่ยมในการแนะนำให้คุณได้รู้จักกับคนใหม่ๆ ในวงสนทนาของเขา ซึ่งจะทำให้การเริ่มต้นง่ายขึ้นมาก การใช้กลยุทธ์เหล่านี้คือการยอมรับในธรรมชาติของตัวเอง และออกแบบสถานการณ์ให้เอื้อต่อความสำเร็จของคุณ แทนที่จะฝืนทำในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวคุณ ตลอดการเดินทางของเราในวันนี้ เราได้รื้อสร้างตำราการสร้าง connection ขึ้นมาใหม่ เราได้ค้นพบว่าคุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นผีเสื้อสังคม แต่คุณสามารถเป็นต้นโอ๊กที่สง่างามได้ ที่หยั่งรากลึก และแผ่กิ่งก้านสาขาออกไปอย่างมั่นคง จนผู้คนอยากจะเข้ามาพักพิงในร่มเงาของคุณเอง เราได้เรียนรู้ สี่ กลยุทธ์ที่จะช่วยให้คุณทำเช่นนั้นได้ หนึ่ง. โฟกัสที่คุณภาพเหนือกว่าปริมาณ สอง. เป็นเจ้าบ้านไม่ใช่แขกรับเชิญ สาม. ใช้พลังพิเศษของชาว introvert และ สี่. ใช้ประตูข้างและเพื่อนร่วมรบ สิ่งที่ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้คือ connection ที่ดีที่สุดมักจะไม่ใช่เป้าหมาย แต่เป็นผลพลอยได้ มันคือผลพลอยได้ที่คุณสนใจในเรื่องราวของผู้อื่นอย่างจริงใจ ผลพลอยได้ที่คุณมอบความรู้สึกปลอดภัยและเป็นที่ยอมรับให้กับใครสักคน และผลพลอยได้ที่คุณกล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างสง่างาม บทต่อไปของชีวิตคุณไม่ได้ต้องการนามบัตรที่มากขึ้น แต่ต้องการความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และทักษะที่แท้จริงก็คือการเรียนรู้ที่จะสร้างความสัมพันธ์เหล่านั้นในวิธีที่เป็นคุณที่สุด ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังช่อง The Next Chapter Just ครับ หวังว่าคู่มือฉบับนี้จะเป็นเพื่อนเดินทางที่ไว้วางใจของคุณในทุกๆสถานการณ์ทางสังคม เราอยากเห็นการเริ่มต้นของคุณ คอมเมนต์บอกเราหน่อยครับว่า จาก สี่ กลยุทธ์นี้ กลยุทธ์ไหนที่คุณรู้สึกว่าใช่ที่สุดสำหรับคุณ และคุณจะลองนำไปใช้ในสถานการณ์ไหนเป็นสถานการณ์แรก สำหรับวันนี้ขอให้การเชื่อมต่อของคุณเปี่ยมด้วยความหมาย สวัสดีครับ